สวัสดีครับ ผมต้าเพชรบุรีครับ คลิปนี้พบกับเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักนะครับ พระสุเมธีวรคุณ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ จะสร้างปีพศสองสี่แปดศูนย์ เริ่มกันเลยนะครับ เราดูตาเปล่าโดยรวม พี่ๆเพื่อนเห็นอะไรไหมครับ บริเวณใบหน้าเส้นผมเส้นหน้าผาก ปากตานี่มีมิติ เดี๋ยวเริ่มลงกล้องให้ดูนะครับ เริ่มจากด้านหน้า ลงกล้องมาจี้ไปที่ใบหน้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ดูที่ห่างตาทั้งสองข้างยิ่งฝั่งขวามือนะ เอียงดูมุมเดียวกับผมได้ไหม คมมากๆนะครับ อีกหนึ่งจุด เม็ดผม ยุบยิบไปหมดนะครับ ละเอียดคมมาก ถอดไปเนี่ย ผมเชื่อว่ามีนะ วิวัฒนาการของพระเก๊ตอนนี้ทำได้ดี ถอดเส้นผมเนี่ยติด แต่พี่เพื่อนแคปไปดูนะ ดูมุมนี้ ยุบยิบเป็นมะละเลยนะครับ ต้องยุบยิบแบบนี้นะครับ ติดเป็นเม็ดๆไหลผมทั้งสองข้างนะครับ ไหลผมทั้งสองข้างเห็นไหม และปาก พี่พี่เพื่อนๆดูริมฝีปาก ริมฝีปากล่างนี้ แกะเล็กๆตั้งๆขึ้นมานะครับ ริมฝีปากบนแกะสองชั้นเห็นไหม มีจะงอยปาก และกรีดร่องปาก เอียงดูมุมนี้ได้ไหม ร่องปากนี่ลึกคมมาก พี่เพื่อนๆสังเกตเข้าไปในร่องปาก เอียงดูหลายๆมุมได้ไหม ดูร่องปาก มองลงไปนี่ลึก บริเวณสังคติเนี่ย จะเป็นริ้วบางๆ เหรียญนี้ก็ยังหลงเหลือนะ เหรียญนี้ถือว่ายังสวยเดิม แต่ถ้าสวยแชมป์เนี่ยจะเป็นริ้วบางๆ แต่จะไม่ขึ้นคมๆนะ นี่ถือว่าสวยแล้วนะ จะผิวบางแบบนี้นะครับ รายละเอียดตัวอักษรอักขระต่างๆ ต้องคมตั้งแบบนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆเห็นไหม สุเมธีวรคุณนี่แกะผิวตั้งคมมากๆตัวหนังสือ ยังดูหลายมุมนะครับ โอเค เดี๋ยวดูด้านหลัง ด้านหลังก็ต้องดูธรรมชาติพื้นเหรียญอีกเช่นกัน เนื้อโลหะสำคัญ รมดำสำคัญ ความคมลึกของอักขระตัวอักษรรายละเอียดบนตัวเหรียญสำคัญนะครับ เห็นไหม ติ่งเม็ดคมๆ บริเวณยันขีดตรงนี้นะครับ เนี่ยขวามือจะมีติ่งเม็ดคมๆ เห็นไหม มีอยู่หนึ่งเม็ด อืม อีกหนึ่งจุดสำคัญ ขอบเหรียญผมจะบอกให้ว่าเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมเป็นเหรียญที่ตัดได้ละเอียดมากๆ แต่ตัดฉีก ตัดฉีกแบบนี้นะครับ เห็นไหม ตัดฉีกเลย แต่บริเวณตัวตัดนี้ตัดได้ละเอียดเนียน ละเอียดเนียนนะครับ เห็นไหม มีฉีกเล็กน้อยนะครับ ตัวตัดต้องเป็นลักษณะตัดฉีกหักแบบนี้นะครับ หนึ่งจุดสำคัญ พลิกมาด้านหน้าบริเวณคำว่าคุณบริเวณด้านบนเนี่ย จะมีเส้นขีดที่เป็นจั่ว พี่เพื่อนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เป็นรอยแกะในแม่พิมพ์นะ คมๆนะครับ จั่วตรงนี้วิ่งไปชนขอบบนเลยนะครับ เห็นไหม เป็นสันแตกคมเป็นสันขึ้นมาเลยนะ นี่ต้องคมแบบนี้แท้ทันทีนะครับ จุดนี้นะครับ รูเจาะเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ อันนี้เป็นรอยกลึงนะ ส่วนมากบางทีเนี่ย จะอยู่ด้านหลัง จะมีรอยคว้านเห็นไหม คว้านก่อนแล้วค่อยเจาะ บางเหรียญส่วนมากจะคว้าน คว้านเอียงๆนะครับ ปาดคว้านเอียงๆแล้วก็เป็นรูเจาะข้างในนะครับ โอเค นี่คือครบเครื่องแล้วนะครับ เหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักสวยๆผมก็รับเช่าสวยแชมป์ๆหลักแสนนะครับ ถึงแสนนะครับ แบบนี้ก็สตาร์ทให้ ห้าถึงหกหมื่นนะครับ ติดต่อทางช่องทางที่ผมได้ให้ไว้ด้านบนเลยนะครับ ผมต้าเพชรบุรีครับ สวัสดีครับ